โอ้โหโดนขาเคนครับ กำลังมาแล้วมาแล้วนะครับปฏิบัติการชักลากเรือ ขนาดมหึมาน้ำหนักกว่าห้าสิบตันครับ ถูกลากขึ้นมาบนบก นะครับ หลังจากที่ ในคลิปที่แล้วครับรอคนขับแมคโครรถคนขับแมคโครมาถึงก็มีการขยับรถแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู คัดเอาแต่เนื้อเนื้อแล้ว นะครับ เริ่มกันดึงเลยครับ ขยับขาเคนอยู่ตอนนี้เคนยี่สิบห้าตัน นะครับของพี่ซีเคนซิ่ง จากอำเภอเมืองอำนาจเจริญ บ๊อบเคนห้าสิบตันราศีสไลศรีสะเกษ รถวินของป๋าเหลืองครับรัตนบุรีสุรินทร์ แล้วก็อีกคันอยู่ฝั่งนู้นครับ อุ้ยการช่าง ซูมิโตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เฮง โอ้โห ฐานรถวินครับถึงกับพังเลยครับ พร้อมดึงอีกรอบ เป็นไงช่างอุ้ย เดินหน้าอีก เมื่อกี้มาได้ประมาณกี่เมตร
สองเมตรกว่าใช่ไหมครับ
สองเมตรกว่า โอ
ครับ
้
ทำสองครั้งก็เท่ากับสี่เมตร
โอเค
ห้าเมตรแล้วแหละ
ขยับครับ ขยับเครื่องจักรครับ
เป้าหมายอีกสิบเมตรพอ
อันนี้ขยับทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
ขยับทั้งสามคันเลย
เอาคันนี้ก็พอแล้วมั้งเหรอ มาเอาไว้นี่ละ เอาคันนี้ไปนี่ก่อน เอาเลยสองคันเหนียวมากก่อน ตอนนี้เข้ามานี่ทุกนี่ก็พอกันเพื่อนท่านนี่เลย
ขยับเคส ใหญ่มากๆ
ไปเมียงย่างอะไรกัน
เรียบร้อยครับฐานเรียบร้อยพร้อมเกี่ยวพร้อมดึงครับ เอาขยับรถวินอีกนิดนึงครับ รถวินรถแมคโครขยับไปอีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาอยู่ตรงนี้เป็นหลักนะครับจะดูว่าเรือขยับจะให้สังเกตที่ ระหว่างเรือกับไม้หมอนนะครับ ถ้าขยับ เราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับถ้าอยู่มุมด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับเราก็จะมองเห็นเฉพาะชุดปฏิบัติการเราไม่รู้ว่าเรือขยับหรือไม่ขยับนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับผม เริ่มครับ
เปรียบรถผมแล้ว
ดึงแล้วครับ ขยับแล้วขยับแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ ไปเหมือนงูเลื้อยเลยครับ ไปเหมือนงูเลื้อยเลย อ้าว โอ้ มาจนถึง นะครับบริเวณท้ายเครนห้าสิบตันครับ หัวเรือตอนนี้ ช่างอุ้ยให้เมื่อกี้กี่เมตร
ได้
เมื่อกี้นี่
ห้าเมตรครับ
ห้าเมตรโอ้
ครับผม
มาไกลแล้วครับมาไกลแล้วครับ ซื้อหวยนะครับตัวนี้ครับเก้าเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม อย่าลืมอย่าลืม ช่างอุ้ยให้หวยไว้ ทีมงานกำลังขึ้นไปปลดสลิงอยู่ นะครับเดี๋ยวก็จะขยับเครนห้าสิบตัน
มีเสือกว่าเสือกมาจุ่มทั้งไงวะ
ปฏิบัติการชักลากครับเหลืออยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองครับ ฝั่งของยี่สิบห้า ครับพร้อมขยับ ยี่สิบห้าขยับห้าสิบขยับครับ ขยับไปเรื่อยๆ
ไปอีกไปอีกก็ไปอีกเลยก็ เอาตีนไมโครไปเอาตีนไมโคร
เอาหันไปคนละทาง
เออเออย่างแนวไหนวะ
เอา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 
ปืนไรมันก็หัน ผู้หนึ่งยางข้างหน้าผู้หนึ่งยางข้างหลังมันจะยางแนวไหนของมันวะ
นี่เป็นชุดนักศึกษานะครับปฏิบัติ ฝึกงานนะครับของ ทีมป๋าเรืองครับ
เอา
สุดยอดมากๆ
เอา
เอาเดินคนละทางเอาเอาเอา
เอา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 บ่ว่าแล้วบ่เดียว เอา
อย่าลืมไปบอกอาจารย์นะว่าจบแล้วผมกู้เรือมาแล้วว่างี้
เห็นอยู่ว่าหมดแดงมันแย่งกันบางนึงสิไปข้างหน้าบางนึงสิไปข้างหลัง
เออ
รู้มาไปว่าบ่ได้ไปใส่อะนะ
บอกให้ถ่ายรูปส่งไปอาจารย์ดู
เออ
นี่ใหญ่ขนาดที่ผมทำมาแล้วอ่ะอาจารย์
ส่งงานได้เลยเนาะป๋าเนาะ โอ้งานนี้ครับดูสิครับ ป๋าเรืองนี่สละฐาน ฐานปฏิบัติการของรถวินหนึ่งหนึ่งฐานเลยครับโอ้โห สุดยอดมากๆ ดูครับฐานขาดเลยครับจังหวะดึงเนี่ย กระจุยกระจายเลยครับเมื่อวานก็กระโดดขี่รถเครนขึ้นรอบหนึ่งแล้วป๋าช้าง เตรียมพร้อมครับ บอกทีมงานมาดิ บอกทีมงาน อ้าวพร้อมพร้อมพร้อม รถบินพร้อมครับ ห้าสิบตันพร้อมยี่สิบห้าตันพร้อม ออกแรงแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้รถวินยกแต่ละทีนี่หน้าลอยเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาต่อครับต่อ พอพอ เอาละ สุดแล้วครับสลิงสุดแล้วขยับรถ ขยับรถครับขยับรถ ไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆ สุมิตโมครับ ลากรถวินไปแล้ว รถวินนี่ถึงกับฐานปฏิบัติการนี่ขาดออกไปเลยครับ โหดร้ายมากๆ ทำการตึงสลิงครับ เตรียมพร้อม พร้อมแล้วครับดึงครับ
เงี้ยเงี้ยเราไปไทยหนามันมันจะไปได้เบิ่งตอนมันยกล้อ
ฮะ
เราไปไทยหนาตอนมันยกล้อมันจะ
มันบ่เห็น
นะ
มันบ่เห็นมันแคบ
เห็นน้องเจ้าจะไปยืนหน้าคุณ คุณมุ่งหมดแล้วคุณ
เออเอา เริ่มดึงครับ โอ้หน้าลอยหน้าลอย ลอยทั้งเครนลอยทั้งรถวิน อยู่ใกล้ไม่ได้ครับอันตราย เรือนี่ขยับมาเรื่อยๆครับเกือบจะถึงเครนห้าสิบตันแล้วครับ พ่อ
ผมเลือกดูก่อนเลย
อ้าวขยับเครนใช่ไหมป๋า
ครับต้องขยับนี่ไหม
มาจนถึงเครนห้าสิบตันแล้วครับ
ต้องเลื่อนไหม
เดี๋ยวต่อไปก็จะขยับเครนใหม่ วันนี้จบแน่นอนครับว่าป๋า
งานจบงานจบแน่นอน จบก่อนสองเริ่มงานสอง
อ่า ป๋าบอกห้าวันแล้วไม่จบลองดูสิ
ยี่สิบ
ทางนี้กำลังวัดนะครับช่างอุ้ยวัดเรือ ดึงเรือขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ช่างอุ้ยบอกผมสงสัยผมเลยดึงขึ้นมาเพื่อวัดดู
ยี่สิบแปด
เท่าไรก่อน
ยี่สิบแปด
เท่าไรแล้ว
สี่สิบสอง สามสิบสองครูได้สอนมา
สามสิบห้าเมตรสามสิบเจ็ดเมตร แล้วก็ทำ อยู่เท่าไรเท่าไรก่อนสามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบบ่น่ะ
เออ
อ่าสามสิบสอง ยี่สิบแปดสามสิบสองสามสิบสองบวกเท่าไรบวกสี่บ่
บวกสามมีอะไรสิบ
สามเมตรห้าสิบ
เป็นสามสิบห้าห้าสิบ
สามสิบห้าห้าสิบ
สามสิบห้าเมตรห้าสิบ
สามสิบห้าเมตรห้าสิบเซ้น
โอ ได้ข้อสรุปแล้ว
ลงตัวเป๊ะทีนี้
เอาเลขสามสามสิบห้าจักเส้นมันสิเลขที่ออกได้หนึ่งต่างสาม
สามสิบห้าเมตรห้าสิบสามศูนย์ห้า
สามสิบห้าจุดห้าศูนย์
เออบอกไปเลย
งวดหน้า
สามศูนย์ห้า
น้ำหนัก
สามศูนย์ห้านะครับ
น้ำหนักนี่ห้าสิบตันแน่นอนเนาะป๋า
ใช่ผมไม่ได้คุยเลยซ้ำนี่สามชั่วโมงผมเมื่อวานเลย
แม่นบ่ น้ำหนักห้าสิบตันแน่นอน
นี่เลย
แมน
สามชั่วโมงผมกลับบ้านเลย ถ้าตามเป้าสามสิบตันกับสิบห้าสิบหกเมตร
เออ
แล้วก็กว้างหกเมตร ผมเมื่อวานได้สามชั่วโมงสี่หมื่นกลับบ้านเลย
เพราะว่าเคยลากมาแล้วเรือมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
อืม
<laughs> ทำไม่ถึงสามชั่วโมงหลับไปแล้ว กลับแล้ว
เปล่าโฆษณาเรื่องเดี๋ยวนะไอ้เบอร์โทรเอาน้ำแน่
ให้แล้วให้แล้ว
ให้เขาจะดึง
โอ้เบอร์โทรนี่เฮ็ดวีรกรรมไว้หลายครับป๋า เสียอุ้ยนี่
เขามีรถเฮ็ดรถเกี่ยวรถหยังดีว่าให้คนอื่นเฮ็ดคอนมาสั่นถ้าบ่ได้แล้วค่อยมาว่าสั่น
อืม
เงินเหรียญเงินไทย
กว้างกว้างเท่าไหร่นะ
แปดเมตรสิบเซน
แปดเมตรสิบเซน โอ้โห
ข้อมูลที่เป๊ะ
อันนี้ข้อมูลตาม
ครับ
ตลับเมตรเลยนะครับ
ข้อมูลนี้ตรงเป๊ะแล้วนะครับความกว้างแปดเมตรสิบ
ผมไม่มีใครเถียงตลับเมตรได้แล้วตอนนี้
ความยาว
กว้างแปดยาว
สามเมตรห้าสิบ
ยาวสามสิบห้าห้าสิบ
สามสิบห้าเมตรห้าสิบเซน
อืม
สามสิบห้าเมตรห้าสิบเซนนะครับ
มามามา
เอามาข้างผมดิ
อ่า
อ่าเอ้ย
เอาเด้อเอาเด้อมองกล้องเด้อกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยครับหนึ่งสอง เอากดไลค์กดไลค์สุกคนกดไลค์สุกคน เอาหนึ่งสอง โอเค
เพิ่นนั่นยิ้มหวานกว่าหมู่บ่ได้ดอกเปรียบหมู่รูปหล่อกว่าหมู่ยังยิ้มหวานกว่าหมู่อีก
แขวขาวเลย
แถมไปลักปล่อยน้ำก้อนหมูอีก
เฮ็ดให้ผู้อื่นต่อยไปเลยเนี่ยนี่บ่ไหวเลยเอ้
ไปรักไปน้ำคนเดียวอีกต่างหากอีก
เออ
ย
โอ้ย
โอ้ยเอ้ยเฮ็ดให้บ่บ่ไปท้าทายรูปนำได้จังซี่
เอา เอาหนึ่งสอง
เนี่ยให้เฮาด้อยหน้า
โอเค นี่ครับดึงขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ขยับรถวินครับ ขยับแบคโฮ ตั้งลำเคนสี่สิบเอ่อห้าสิบตันได้แล้วก็ พร้อมนะครับ เกี่ยวสลิง แล้วก็จะทำการลากเลยครับ จัดกันแบบเทคเดียวผ่านเลยนะครับ พร้อมครับ ออกแรงดึงแล้วครับตอนนี้ โว้ขาด ขาดเลยครับ กระเด็นเลยครับ สลิงขาดครับ นี่แหละคือช็อตอันตราย
อันนี้พออยู่อันนี้อยู่แล้วหรอปะ
ไปโคตรขาด
พออยู่ครับ
ทางไหน
โอ้โห กระเด็นเลยครับ
อ๋อต้องหูมันมันบ่ได้เอาเลยต้องหูไป
กระเด็นเลยครับฝุ่นกระจายเลยเมื่อสักครู่นี้ อ่ะเดี๋ยวจะมีการขยับเครนห้าสิบตันนะครับถอยกลับมา ถอยกลับมาตั้งฐานอยู่บริเวณจุดนี้ ครับแล้วก็ยกใกล้ๆครับ ก่อนที่จะทำการ แก้ไขนะครับ ใช้สลิงใหม่ ต่อตัดต่อสลิงใหม่ ใช้เวลา พอสมควรอีกแล้วครับ ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม